สวัสดีครับสวัสดีครับสมาชิกทุกท่านครับ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่อง vip tammada นะครับ ช่อง vip tammada ก็จะมานำเสนอ ลาว VIP นะครับ ลาว VIP หรือลาวรอบดึกนะครับออก 3 ทุ่มครึ่งนะครับของทุกคืนทุกคืนนะครับช่อง vip tammada ก็จะมานำเสนอให้ท่านผู้ชมได้รับชมเพื่อความบันเทิงทุกคืนทุกคืนเช่นเดียวกันนะครับ ก็ขอขอบพระคุณสมาชิกทุกท่านนะครับที่เข้ามาชมนะ ทุกคลิปทุกคลิปเลย ฝากกดติดตามด้วยนะครับกดติดตามกดถูกใจกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับเมื่อวานนี้ให้4กับ5มา4นะ4 6 6 4นะแต่คู่เจาะหาย คู่เจาะไม่เข้า หลุด มาถึง7เองมันมา4 6นะครับประมาณนี้นะครับ ก็ สายรูดสายวิ่งก็ยินดีด้วยนะครับส่วนสายเจาะอดเลยนะครับประมาณนี้นะครับ ก็ขอขอบพระคุณสมาชิกทุกท่านนะครับที่เข้ามาชมนะทุกคลิปทุกคลิปเลยฝากกดติดตามด้วยนะครับกดติดตามกดถูกใจกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับครับช่วงนี้ยังคอมเมนต์ไม่ได้นะเพราะว่ามันปิดช่องคอมเมนต์ไว้พวกก่อกวนมันยังมาก่อกวนอยู่อีกเลยประมาณนี้นะครับรออีกสักระยะหนึ่งนะครับเดี๋ยวจะเปิดให้นะครับ มาดูกันเลยนะครับวันที่4 พฤษภาคม 2568 ลาว VIP นะครับ3นะครับ3ลอง4นะ3 4วินกับ6 7 8 1 2 6 7 8นะครับ6 7 8นะ จับคู่กันครับนี่3 1 3 2 3 6 3 7 3 8 4 1 4 2 4 6 4 7 4 8นะครับ เราเน้นที่3นะ เน้นที่6 7 8นะครับ6 7 8นะ6 7 8เนี่ยเด่นเหมือนกันว่างั้นแต่ใครชอบก็เอาไปใช้เผื่อมันไม่มาคู่กันกับ3กับ4นะครับประมาณนี้นะครับ ประมาณนี้นะ จดเอาเลยนะครับคราวนี้ เดี๋ยวขออนุญาตแคปหน้าจอไว้ก่อน จดเลยนะครับผ่านเลยนะ6 7 8ก็เด่นนะครับใครชอบ6ใครชอบ7ใครชอบ8ก็จัดไปนะครับ จับคู่กันไว้ก็คือ6 3 7 3 8 3 6 4 7 4 8 4นะครับตามนี้นะครับ ตัวรองของเรา เด่นก็จะเหลืออยู่ตามนี้นะครับ แต่อย่าลืมอย่าทิ้งตัวรองล่ะ ครับ ตามนี้นะครับผมชอบไปจัดไปนะครับ ครับโอเคนะครับพบกันใหม่ครับ ขอบพระคุณมากๆขอให้ทุกท่านโชคดีโชคดีโชคดีนะครับ